สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของการ ติดตั้ง tool เข้ากับตัวหุ่นยนต์นะครับ เพื่อหุ่นยนต์ สามารถหยิบจับชิ้นงานไปวางยังตำแหน่งต่างๆได้นะครับ แล้วก็เป็นการเขียนตามโปรแกรมเพื่อควบคุมการเคลื่อนที่ของตัว หุ่นยนต์นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวในการใช้งานหุ่นยนต์เนี่ยคือเราจะต้องมีการติดตั้งเครื่องมือเข้าไปที่ปลายแขนของหุ่นยนต์นะครับผมได้ทำ ไฟล์ที่เป็นไฟล์ตัว gripper นะครับสำหรับหยิบจับชิ้นงานเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้ลิงก์นะครับ เดี๋ยวท่านสามารถโหลดมา ติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้ผมวางไว้ที่เดสก์ท็อปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ This PC นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ Drive C นะครับ ไปที่ Program Files x86 แล้วก็ไปค้นหาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Nachi นะครับ FD on Desk นะครับ เราจะเห็นโฟลเดอร์ที่เขียนว่าโมเดลนะครับ เข้าไปที่โมเดล ก็จะมี2โฟลเดอร์ก็คือ Mechanism กับ Part นะครับ อันนี้จะเป็นพวกเกี่ยวกับตัวหุ่นยนต์นะครับ รุ่นต่างๆ แล้วก็พวก เกี่ยวกับตัว tool ที่เขามีสำเร็จรูปมาให้นะครับ คราวนี้ส่วนที่เราวาดขึ้นมาใหม่ชื่อว่า Part นะครับ นักเรียน จะทำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถ มันจะมาเก็บในตรงนี้แหละนะครับ จริงๆมันเก็บที่อื่นแล้วเปิดที่อื่นเราก็ได้แต่ว่าอยากให้มันเป็นระเบียบนะก็ใช้ตามโครงสร้างเขานะครับ ก็ ไปเอาไฟล์ที่เราได้ดาวน์โหลดมานะครับ ที่แจกจ่ายให้ก็ Copy มานะครับ เสร็จแล้วก็ เอาไปวางไว้ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับก็ปิดได้เลยครับ ครับคราวนี้ก็ไปเปิดโปรแกรม FD on Desk นะครับเลือก controller ของเรานะครับ กด Power On นะครับ โอเคครับมาแล้วนะครับ เมื่อมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่า ตรงนี้ที่มันเป็นเส้นสีเหลืองๆนะครับ3เส้นเนี่ยก็คือ เฟรมของ tool นะครับ ที่กำหนดเอาไว้นะครับ ก็จะมีเฟรมทางด้านแกน x แกน y แล้วก็แกน z นะครับเขาถูกติดตั้งไว้ตรงปลายหน้าแปลนของหุ่นยนต์เลยนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้มีการ ใส่ tool อะไรเข้าไปนะครับเดี๋ยวการติดตั้ง tool นะครับ ให้นักเรียนไปที่เมนู Tool นะครับ ขอโทษทีนะไปที่เมนู Insert นะครับ แล้วก็ Import Part CAD File นะครับ อันนี้กรณีที่เรามีไฟล์ที่วาดเสร็จไว้เรียบร้อยแล้ว หรือว่าเป็นไฟล์เก่าเดิมๆที่เคยทำเอาไว้นะครับ ในส่วนของการทำ tool ขึ้นมาเองเนี่ยเดี๋ยวจะมีอีกวิดีโอหนึ่งนะครับสำหรับแนะนำนะครับ ในเบื้องต้นเราจะได้ ไม่ซับซ้อนเกินไปในเบื้องในขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวใช้ tool สำเร็จรูปที่ทำให้ก่อนแล้วกันนะครับ เอามาติดตั้งครับ ไปที่ import part นะครับ ก็เราไปเลือกตามขั้นตอนนะครับ จริงๆก็ต้องไปที่ Windows นะครับ Windows เนาะ Windows Drive C นะครับ พูดผิดไปที่ Drive C นะครับ แล้วก็มาที่Program Files x86 เลื่อนมาหาโฟลเดอร์ Nachi นะครับ FD on Desk แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ Model นะครับ แล้วก็ไปที่ Part ที่เราคัดลอกวางไว้เมื่อกี้นะ เมื่อกี้ tool ที่เราคัดลอกมาวางไว้ชื่อว่า Tool Gripper นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Open ครับ มันก็จะมีปลาย tool ติดมาให้เลยนะครับ นักเรียนก็จะได้ใช้ตัวนี้ไปก่อนเลย แล้วก็เดี๋ยววิดีโอหลังนะครับ เดี๋ยวครูจะพูดว่าถ้าเราจะวาด tool ขึ้นมาเองเนี่ย เราจะวาดยังไงนะครับ <coughs> ครับ หลังจากที่เราติดตั้ง tool เข้าไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราจะเห็นได้ว่า ตอนนี้เนี่ย ตัวจุด Center Point ของ Tool นะครับ ที่เรียกว่า TCP หรือว่า Tool Center Point เนี่ย มันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่อยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าแปลนนะครับ เพราะว่าเราติดตั้งเฉยๆ แต่เรายังไม่ได้บอกหุ่นยนต์นะครับว่า tool ของเราเนี่ยมันห่างออกมาเท่าไหร่ แล้วก็มันเยื้องซ้ายเยื้องขวาองศาเอียงเท่าไหร่นะครับ อันนี้ tool ตัวนี้ครูทำแบบง่ายๆ ก็คือเป็น tool แบบต่อตรงออกมาเลยนะครับ ยาวออกมาจากหน้าแปลน 175มิลลิเมตรดังนั้นเดี๋ยวเราไปบอกระบบสักหน่อยนะครับ ว่าตอนนี้ tool เนี่ย มันยื่นออกมาแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปที่ constant นะครับตรงนี้แต่ว่าเราเข้ามาแล้วพบว่า มีรายการแค่รายการเดียวนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนสิทธิ์ผู้ใช้งานนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรากดปุ่มตัว R ย้อนกลับก่อนเนาะแล้วก็กดปุ่ม R อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเอาเข้า R code นะครับ พอเข้า R code เสร็จแล้ว เราก็ไปหา R 314นะครับ ตามที่เราเคยได้ เรียนมาก่อนหน้าตัวนี้นะครับ R 314พิมพ์ว่า 314 นะครับ กด Enter ครับ รหัสที่ใช้นะครับ 86055 ครับ แล้วเราก็กดปุ่ม Enter ครับ ตอนนี้มันก็จะรวมการตั้งค่าใหม่เข้าไปนะครับ กด Enter ครับ เข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับ Constant ครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้คือรายการมาแล้วรายการที่เราต้องใช้คือรายการที่ 3 ครับ Machine Constant นะครับ นักเรียนกดรายการที่ 3 ครับ ตรงนี้นะครับ กด Enter เขาก็จะมาที่ Tool Constant ตรงนี้นะครับ อันแรกเลยนะครับ มันก็มีหลายตัวเนาะ ตัวแรกเลยครับ Tool Constant ครับ หมายเลข1นะครับ เลือกหมายเลข1กด Enter ครับ เขาก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะมีการ calibrate อะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาแบบง่ายๆก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่า tool ของเราเนี่ยมันเป็น tool แบบ เป็นปลายแขนจับที่มันเป็นแบบต่อตรงยาวออกมา 175มิลลิเมตรเฉยๆนะครับเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวเนี้ยถ้ามันยืดออกมาอย่างนี้นะ ทางทิศเนี้ยของปลายแขนมันก็คือแกน Z นะครับถ้าขึ้นทางนี้คือแกน x แต่ว่าของเรานี่คือ x กับ y นี่คือไม่มีการเยื้องนะครับ x เราก็ไม่ได้เยื้องขึ้นบน y เราก็ไม่ได้เยื้องออกข้างนะครับมีแต่แกน z ของเราอย่างเดียวนะครับตัวนี้เนี่ยนี่แกน x ขึ้นบนนี้นะแกน y ไปทางนี้ตามรูปนี้เลยนะครับแกน z มันก็พุ่งมาตามลูกศรเนี้ย แกน z ครับมันยืดออกมา175มิลลิเมตรนะครับตามรูปนี้ดังนั้นแก้แค่ตรงนี้ก็พอครับว่า175ครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วกด enter สักทีนึงนะครับให้มันมีการรับค่าเข้าไป นะครับแล้วเราก็กดปุ่ม complete จริงมันเลือกหมายเลข tool ได้นะแต่ว่าเรามี tool อันเดียวอันนี้เอาไว้ก่อนนะครับจะได้ไม่ซับซ้อนเกินไปนะครับ กดปุ่ม complete ครับ complete คราวนี้เขาบอกว่าค่าคงที่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะ เราจะมีการไปหาค่า torque ต่อหรือเปล่าอะไรประมาณนี้คือเกี่ยวกับพวกค่าน้ำหนักค่า inertia อะไรพวกนี้ความตึงเขานะครับเราก็ไม่ต้องทำแล้วกันเนาะนะครับเราทำแค่ง่ายๆก่อนกด no ไปเลยครับไม่ต้องเยเดี๋ยวมันเข้าไปซับซ้อนนะกด no ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็กดปุ่ม R เพื่อออกนะครับ คราวนี้ ตอนนี้พบว่าให้เราเปลี่ยนตรงนี้แล้วแต่ว่าตรงนี้มัน ยังไม่รับรู้อะไรเลยเนาะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปสั่งให้เขารับรู้หน่อยแล้วกันไปกระตุ้นเขาหน่อยครับให้เขารับรู้เรื่องว่า Tool Center Point เราย้ายมาตรงนี้แล้วนะไม่ใช่ตรงนี้นะครับไปที่ Tool นะครับ ไปที่ Tool ไปที่ Motion ไปที่ Jog ก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยว เราลองแก้สักมุมหนึ่งอันนี้เป็น-90แล้วกันนะครับเหมือนที่เราเคยทำ กดเซตเห็นไหมครับตอนนี้ ถ้าเราใส่0คืน เซตเราจะพบว่าตอนนี้ ตัว Tool Center Point ของเราเนี่ยย้ายที่แล้วนะครับมาอยู่ที่ ตรงนี้แล้วนะครับมันออกมาจากหน้าแปลนเนี่ยยืดออกมาทางแกน Z นะครับ175มิลลิเมตรนะครับอยู่ตรงปลายนี้พอดีเลยครับพอดีเลยนะครับ โอเคนะครับนะครับคราวนี้เราติดตั้ง tool เข้าไปแล้วนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวลองทดสอบดูว่า ตำแหน่งมันจริงหรือเปล่านะครับตรงนี้นะเดี๋ยวนักเรียนไปที่ Tool นะครับไปที่ Tool ไปที่ Motion ไปที่ Jog คราวนี้ เดี๋ยวคราวนี้เราลองป้อนอีกแบบนึงนะครับ เราป้อนแบบที่ผ่านมาก็คือแบบ Joint เนาะคราวนี้ครูจะป้อนแบบ Linear นะครับก็คือบอกเป็นตำแหน่งแกน x y z เลยครับ จะให้เขาไปที่ตำแหน่งแกน x นะครับ500 500 นะครับ แกน y 0 แล้วก็แกน z 500เดี๋ยวลืมพูดไปนะครับ ในโปรแกรมจำลองเนี่ยไอตารางที่มันเป็นสี่เหลี่ยมหนึ่งช่อง มันยาว 1 เมตรนะครับ 1 เมตร หรือ 1,000 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าเราใส่เลข 500 ก็คือ 0.5 เมตรนั่นเองนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็คือแขนเขานะครับจะพาตัวเองไปที่ x 500 y 0 z 500 ครับครูอยากให้เขาบิดแขนลงด้วยนะครับอันนี้จำไว้เป็นเลขป้อนตายตัวเลยก็ได้นะ ถ้าอยากให้บิดแขนลงครับ ตรงนี้ใส่เป็นลบ 180 องศานะครับ ry กับ rz ใส่เป็น0ครับ แบบนี้ครับ นักเรียนกดปุ่ม Z ปุ่ม set นะครับ นี่ครับเขาก็จะมาตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเรากด monitor นะครับ axis position ครับเห็นไหมครับ x จะอยู่ที่ 500 y 500 นะครับ เห็นไหมครับ ตามนี้เนาะ ส่วนโทษที x อยู่ที่ 500 y อยู่ที่ 0 z ก็อยู่ที่ 500 นะครับ นี่สูงมาจากพื้น 500 นะครับ ถ้าเราใส่ z เป็น 0 นะครับ กดปุ่ม set เนี่ยเขาจะชนพื้นพอดีเห็นไหมครับ เนี่ยชนที่พื้นพอดีเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราต่อ tool เข้าไปแล้ว โอเคไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่บอกว่า tool เนี่ยมันยื่นมา 175มิลลิเมตรนะ นักเรียนใส่ z ตรงนี้เป็น0นะครับ มันจะทิ่มทะลุพื้นในโปรแกรมจำลองเข้าไปนะครับ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าตัวเองถูกยืดออกมาอีก 175 เซน775มิลลิเมตรนะครับ แบบนี้นะครับอ่ะตอนนี้เราได้ tool แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะให้ทำนะครับ ก็คืออยากให้เราในโปรแกรมจำลองเนี่ยคือการที่เราจะใช้วิธีการ jog เขานะครับ แล้วให้มันได้ตำแหน่งแบบเป๊ะๆเนี่ยก็ถามว่ายากไหมก็ค่อนข้างดูยากนะครับ เพราะว่ามันเล็งยากนะครับ มันเล็งค่อนข้างยากเลย เนี่ยจะกดให้มัน x ไปตรงนั้นไปตรงนี้อย่างเช่นอยากให้ x อยู่ตรง 600 เป๊ะๆอย่างเงี้ยกดยากนะ กดยากครับ ใช้เวลาค่อนข้างนานเลย ถ้าขยันก็กดได้ครับส่วนมันใกล้ๆแล้วนักเรียนก็มาลดความเร็วลงนะครับ แล้วก็ค่อยๆใจเย็นๆเอาอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าในวิดีโอเพื่อให้มันไม่ยืดยาวเกินไป เพราะผมกดหานี่ก็ต้องใช้เวลาเยอะนะครับ ดังนั้นผมจะใช้วิธีการป้อนเป็นตำแหน่งเอาเลยนะครับเวลาเราจะป้อนตำแหน่งนะคือเราต้องหยุดมอเตอร์ก่อนนะครับ หยุดมอเตอร์เสร็จแล้วเราไปที่เมนู Tool นะครับ ไปที่ Motion ไปที่ Jog นะครับ คราวนี้ไม่ต้องเลือกเป็น Joint นะครับ เลือกเป็น Linear เลยครับ อย่างเช่นผมอยากได้ตำแหน่ง x ที่ 500 นะครับ y ที่ 300 z อยู่ที่ 0 กดปุ่ม set เขาก็จะไปอย่างนี้เลยนะครับไหมครับ เราก็จะค่อนข้างสะดวกนะครับในการบอกตำแหน่งเขานะครับ แบบนี้เนาะ นะครับก็จะค่อนข้างสะดวกก็ ถ้าเป็นที่หุ่นจริงก็คงทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ก็คงจะต้อง jog เอานะ แล้วก็จะเย็นๆนิดนึงนะครับ ในการ ที่ตำแหน่งเขานะครับเห็นไหม x 500 y 300 z 0นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพื่อให้เวลาโปรแกรมจำลองในหุ่นยนต์เนี่ย มันเห็นตำแหน่งการเคลื่อนที่ชัดเจนว่าตอนนี้มันเคลื่อนที่ไปตรงจุดไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวในโปรแกรมจำลองผมจะติดสิ่งที่เรียกว่า tag เอาไว้นะครับ ให้มันรู้ว่าตรงนี้เป็น tag ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับ เวลาหุ่นยนต์เคลื่อนที่ไปเนี่ย หรือว่าเราจะบังคับหุ่นยนต์ด้วย ตัวเราเองเนี่ยจะทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ก็วิธีการติด tag นะครับ เดี๋ยวเราทำอย่างนี้นะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมบังคับตำแหน่งหุ่นก่อนนะครับ ไปที่ motion นะครับ jog แล้วก็ไปที่ตำแหน่ง linear นะครับ ผมจะบังคับเข้าไปที่x เอา x สัก 400 แล้วกัน x 400 นะครับ y 0 z 500 นะครับ แล้วก็ให้มันหักลงเนาะก็จะเป็น rx ลบ180 ry 0 แล้วก็ rz 0 นะครับ กดปุ่ม set ครับตอนนี้เป็นท่าเริ่มต้นแล้วกันเนาะ ท่าเริ่มต้นของหุ่นยนต์นะครับ ท่านี้ ท่านี้ของหุ่นนะ ครับถ้างั้นเดี๋ยวเราติด tag นะครับ ก็ไปที่เมนู insert นะครับ แล้วเราก็ไป create tag นะครับ แล้วเราก็เลือกตรงคำว่า create tag นะครับ มันจะมีหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมานะครับ คราวนี้ในส่วนของตัวเลือกนะครับ ว่าเราจะติด tag ตรงไหนเนี่ยก็จะเป็น tag on TCP ก็คือตรงเนี้ย Tool Center Point นะครับ อยู่ตรงไหนก็ติด tag ตรงนั้นแหละนะครับ หรือว่าจะ tag เป็น พิกัด x y z row pitch yaw นะครับก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น สัมผัสนะสัมผัสตัวพื้นผิวนะครับนะงั้นก็เอาแบบง่ายก็ tag on TCP แล้วกันก็คือตัว tool อยู่ตรงไหนไปตรงติด tag ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวอันแรกสุดนะครับ ผมจะติด tag ตรงนี้ก่อนแล้วกันตำแหน่ง home เนาะ ผมจะตั้งชื่อว่า P1 แล้วกันนะครับ ไม่ต้องมีคำว่า tag ก็ได้ P1 เนาะกดปุ่ม accept ครับมันก็จะมีคำว่า P1 นะครับ ปรากฏขึ้นมาตรงนี้ เห็นไหม โอแขนมันบังอยู่นะครับ ตรงนี้ เจอแล้วเนาะ P1 นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาเดี๋ยวผม จะให้หุ่นยนต์ขยับมาตรง ตำแหน่ง 500 นะครับ x 500 นะ แล้วก็ z สูงจากพื้นสัก 250 แล้วกันนะครับ กดปุ่มเซตครับ มาตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ ผมจะ tag ว่า tag จุด P2 นะครับ P2 แล้วเราก็กดปุ่ม accept ครับ นี่ครับ เราได้จุด P2 มาแล้วนะครับ บังนิดนึงโอเคเนาะ P2 นะครับ เสร็จแล้วผมจะลงไปที่พื้นเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะเพิ่มชิ้นงานก่อนแล้วกันเนาะเพิ่มชิ้นงานให้มันหยิบนะครับ ก็ไปเวลาเพิ่มชิ้นงานนะครับ ไปที่ Tool ไปที่ Insert นะครับ แล้วก็ไปที่ Add Primitive นะครับ Add Primitive เราก็เลือกลักษณะของชิ้นงานที่เราอยากจะวาดนะครับ เดี๋ยวผมไปเลือกเป็น Box นะครับ แล้วก็ผมจะวางงานไว้ตรงตำแหน่ง เดี๋ยวขอขยับหลบหน่อยเนาะ ผมจะวางงานบล็อกนะครับ วางงานไว้ตรงตำแหน่ง x 500นะครับ x 500ก็คือ 500มิลลิเมตรก็ตรงนี้แหละนะครับ ประมาณตรงนี้แหละ แล้วก็y 0 z 0ก็คือวางบนพื้นนะครับ y 0ก็คือตรงเส้นนี้เลยนะครับนะ x 500ขยับมานี่นะครับ y เป็น0 y มันแนวนี้นะครับ แล้วก็ x length ก็คือขนาดความใหญ่แกน x นะครับ ใส่เป็น 100มิลลิเมตรหรือ 10 เซนนะครับ y แล้วก็ผมให้หนา 20 มิลหรือ 2 เซนเนาะ20 มิลหรือ 2 เซนนะครับ แล้วผมขอตั้งชื่อเขาว่า PRT1 นะครับ part 1แล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่ขอบด้วยนะครับ create edge line แล้วก็คลิก accept ครับ เราจะได้งานมา 1 ชิ้นนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เป็นงาน 1 ชิ้นเนี่ยตำแหน่งนี้เลย เนาะ นะครับดังนั้นตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยงานของเรามันหนาอยู่ที่ เท่าไหร่นะ20มิลลิเมตรใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเอาแขนกลเนี่ย ลงไปแตะเลยก็คือมันก็ต้องสูงกว่า พื้นขึ้นมา 20 เนาะอันนี้ผมเอาลักษณะว่าเหมือนกับหัวดูดแล้วกัน นะครับ พอดีมันทำเป็นรูปหัวดูดค่อนข้างยากนะครับ ผมก็เลยทำเป็นเหมือนกับมือจับนะ เอาเป็นว่ามันแตะข้างบนแล้วกัน ตัวนี้มันสูงขึ้นมา 20 นะครับงั้นผมจะใส่เป็น Z สูงจากพื้น 20 นะครับ กดปุ่ม Set เขาก็จะลงมาตรง จุดแตะชิ้นงานพอดีนะครับ อย่างเงี้ย นะครับ แบบนี้เลยนะ ครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวติด Tag เลยนะครับ เมื่อกี้ P2 แล้วผมใส่เป็นจุดชื่อว่า P3 นะครับ กดปุ่ม accept ครับ เราได้ P3 มาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปครับผมจะเอางานมาวางแถวๆนี้ แต่ว่าก่อนวางมันต้องยกลอยก่อนเนาะ ดังนั้นเดี๋ยวผมใส่ ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ สูงจากพื้น 200 นะครับ 200 เอ๊ะเมื่อกี้ 200 300จำไม่ได้นะครับน่าจะ 200 เนาะนะครับ แล้วก็ y นะครับ ผมจะขยับเขาเลื่อนขึ้นมา สัก 300มิลลิเมตรนะครับ กดปุ่มเซตนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือว่าผมใส่ 300 เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เอามันจะต่ำกว่านะแก้ใหม่แก้ใหม่ Z เป็น 300 นะครับ 300กดปุ่มเซตนะครับ เท่ากันไหมอ๋อ250 โทษทีนะครับ โอเค น่าจะเท่ากันแล้วแหละตอนนี้ ครับ เอาห่างสักหน่อยดีกว่า เอามาสัก4ไว้สัก500แล้วกัน ห่างมาหน่อยโอเค อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วติด tag ครับ ติด tag ผมใส่ tag ตรงนี้เป็น tag ชื่อว่า P เมื่อกี้ P3 แล้วเป็น P4 นะครับ P4 กด accept ได้จุดที่ 4 แล้วนะครับในจุด P1 P2 P3 แล้วก็ P4 นะครับ ต่อมาหยิบมาวางที่พื้นนะครับ เมื่อกี้ชิ้นงานเราหนา 20 มิลลิเมตรนะครับ ดังนั้นตรงนี้เราก็ใส่สูง ขึ้นมา 20 มิลลิเมตรครับ กดเซตครับ แล้วก็ใส่ tag เป็น tag P5 นะครับ กด accept ตอนนี้เราได้ตำแหน่ง ครบแล้วนะครับ ทั้งหมด 5 จุดเนาะ ครับคราวนี้ที่เราติด tag เงี้ยคือมันก็จะสะดวกนะครับในแง่ของการที่เราจะ บังคับให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ไปตามจุดต่างๆ ที่เราได้ mark เอาไว้แล้วในโปรแกรมจำลองแล้วกันนะ อันนี้ต้องเน้นว่าเฉพาะโปรแกรมจำลองนะครับ เดี๋ยวในส่วนของ Pendant จริงเนี่ยการกำหนด position แบบนี้เราก็ทำได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวว่ากันในหัวข้อต่อๆไปนะครับ ตอนนี้ใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ เราไปที่เมนู Tool นะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่ Motion แล้วก็เลือกไปที่ Move to นะครับ พอเราเลือกไปที่ Move to เนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถเลือกว่าจะเคลื่อนไปตรงไหนได้ครับ เช่นเรา คลิกที่ P1 นะครับ เรากดปุ่ม Move นะครับเขาจะไปตรง P1 นะครับ คลิกที่ P2 กด Move เขาก็จะไปที่ P2 นะครับ P3 P4 P5 โอเคไหมครับ ตอนนี้โปรแกรมแบบง่ายๆของเรานะครับ ทั้งหมด 5 โปรแกรมเอ้ยโทษที5ตำแหน่งเนาะไม่โปรแกรม ตำแหน่ง 5 ตำแหน่งของเราเนี่ยเสร็จแล้วนะตำแหน่งเริ่มต้นนะครับตำแหน่งเหนือชิ้นงานจุด ชิ้นงานจุดหยิบชิ้นงานนะครับ แล้วก็ลงไปหยิบชิ้นงาน นะครับ แล้วก็จุดลอยไปด้านบนชิ้นงานนะครับ แล้วก็ ลงไปวางชิ้นงานนะครับ ในขั้นตอนการเขียนโปรแกรมเนี่ยผมคิดว่า ถ้ามองตามธรรมชาติเนาะมันน่าจะเป็นลักษณะนี้ครับ อันดับที่หนึ่งก็คือเริ่มต้นก่อนนะครับมาตรงนี้ก่อน แล้วก็เราก็ ลงมาตรงนี้ ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ลงไปหาชิ้นงาน เสร็จแล้วเราก็หยิบเนาะหยิบชิ้นงานเสร็จเราควรจะยกขึ้นก่อนใช่ไหมครับ ยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นเสร็จแล้วเราก็เคลื่อนไปจุดนี้ แล้วก็เอาชิ้นงานลงไป อย่างนี้นะ ปล่อยชิ้นงาน แล้วก็ยกแขนขึ้นจุดที่ 4 แล้วก็กลับไปจุด เริ่มต้น นะครับ ควรจะเป็นอย่างนี้นะครับในขั้นตอนการเขียนโปรแกรมเนาะงั้นถ้าเรากำหนดจุดไว้เงี้ยคิดว่าการวางแผนการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันน่าจะ สะดวกขึ้นนะครับ งั้นก็เดี๋ยวในส่วนวิดีโอนี้จะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวครู พูดในเรื่องของการติด Tag ตำแหน่งกับการติดตั้ง Tool ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอขั้นตอนการเขียนโปรแกรม ในลำดับต่อไปครับ